ตัวเอง แต่จริงๆแล้วเนี้ยข้อสุดท้ายนะ 2 คนอื่น 3 ธรรมชาติ นี่คือสิ่งที่คุณต้องรู้ แต่ตอนนี้ทุกคนน่ะทุกคนที่ไม่เคยเรียนหรือคนที่เรียนแล้วก็ตามนะครับแล้วหลงลืม ข้อหนึ่งของคุณน่ะคือตรงนี้คนอื่น ธรรมชาติเอามาที่อันดับ2ตัวเองอันดับ3ธรรมชาติอันดับ2หมายความว่าอะไรธรรมชาติคือพอเรารู้คนอื่นปุ๊บแล้วเราก็ไหลไปกับกระแส ไหลไปเลยนะครับถ้าเราเปิดร้านอาหาร ร้านอาหารตรงกันข้ามที่เคยเขาไปไหนทำอะไรเขากำลังจะทำอะไรเพิ่ม เราก็จะสนใจ ที่มันเกี่ยวข้องกับเราอะแต่สนใจในแบบไหนคนอื่นจริงไหม ถ้าคุณเปิดร้านอาหารอะอย่างน้องเจมส์ทำเพจ เราก็จะสนใจอะไร คู่แข่งเราหรือว่าคนที่นำหน้าเราไป เขามีกลยุทธ์อะไรยังไง ถูกแต่เป็นคนอื่นอีกแล้ว จริงไหม แล้วพอมันเราไปสนใจคนอื่นอันดับหนึ่งปุ๊บ เราก็ เหนื่อย อะไรอีก หลงทางนะครับไม่ใช่หลงตัวเองนะหลงทางอะไรวะเนี่ย เหนื่อยแล้วก็หลงทาง เพราะว่าโลกใบนี้เขาถูกสอนมาให้ใช้กลยุทธ์สำรวจไม่ใช่ สำรวจตลาดนะครับคู่แข่งทำอะไรอยู่ตอนนี้เราต้องปรับกลยุทธ์นะครับสู้กับเขานะเขาลดราคาเราทำโปรโมชั่นแข่งสู้สมมุตินะ คนอื่นอีกแล้ว ซึ่งไม่ได้บอกว่าผิดหรือถูกพิจารณาเอาเอง แต่เราถูกสอนมาแบบนี้ซึ่งมันทำให้เราเหนื่อยและหลงทาง พอเหนื่อยแล้วหลงทางเราก็อยากจะ มันก็ท้อนะท้อด้วยนะครับท้อ ท้อแล้วเราก็อยากไปสัมผัสธรรมชาติอ้าวแล้ว สัมผัสธรรมชาติของเราคือ คิดว่าไปเที่ยวละกันน้ำตกทะเลภูเขาต่างประเทศประเทศเราประเทศนั้น โอเคไม่ผิด แล้วเราก็คิดว่าธรรมชาติเนี่ย มันคือสิ่งที่เราเห็นอยู่ทั่วนี้เราก็คิดว่า ธรรมชาติมันดีนะสมมุติถ้าคนมองโลกในแง่บวก นะครับเราก็จะบอกว่า รู้ธรรมชาติ อันนี้คุณไปพอคุณเริ่มรู้คนอื่นอันดับหนึ่งนะคุณก็อยากจะแบบเหนื่อยละมันต้องเข้าหาธรรมชาติเพื่ออะไรครับ ผ่อนคลาย หายเหนื่อยทุกคนเป็นจริงไหมจริงไหมมันเลยมีเขาเรียกว่าอะไรเวลาเราทำงานเหนื่อยๆมนุษย์ออฟฟิศหรือคนที่ทำงานเหนื่อยๆเขาอยากไปไงอยากเข้าหาธรรมชาติ ใช่ไหมเพื่อที่จะผ่อนคลาย นะไม่ผิดนะครับแต่เราใช้ธรรมชาติผิดรูปแบบนิดนึง นะครับจริงๆแล้วธรรมชาติควรจะเป็น ธรรมะ เพราะธรรมะคือธรรมชาติ และธรรมชาติ คือ ทุกวัน แต่มันคือทุกวันที่คุณดำเนินชีวิตครับ คุณอยากรู้แต่คุณหลง คุณหลงเพราะคุณเหนื่อย เห็นไหม แล้วพอคุณมาอีกทีนึง คุณก็ ต้องมันเลยมีคำที่ว่า พออยากรู้ตัวเองก็คือหาตัวเอง จะหาทำไมส่องกระจกก็เจอถ้าความเป็นจริงถูกต้องไหมครับ ถูกต้องไหมในความเป็นจริงบนโลกใบนี้ส่องกระจกก็เจอ พี่แดงบอกว่าทุกวันนี้มีความสุขมากๆขอบคุณที่ตัดสินใจเรียนมาถูกทางค่ะขอบคุณพี่แดงเช่นกันนะครับขอบคุณนักเรียนทุกคนเลยนะครับแค่ผมได้ยินคำพูดเหล่านี้ผมก็ดีใจมากๆแล้วนะครับผมบอกแล้วว่าถ้าผมทำให้คุณเจริญรุ่งเรืองขึ้นได้ผมก็เจริญรุ่งเรืองตามคุณไปอะ คราวนี้พอเราผิดเพี้ยนไปเนี่ย เพราะว่าโลกหรือว่าระบบ ที่เขาสอนเรามาเนี่ยมันเริ่มจากคนอื่นก่อน สุดท้ายเด็กวัยรุ่นก็เป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็หาตัวเองหาตัวเองซึ่งไม่ผิดนะครับผมบอกเลยไม่ผิด เพราะว่า รุ่นผมก็เป็นผมเองก็หาตัวเอง <laughs> แล้วผมก็เหนื่อยมากเข้าใจไหมจนแบบ ผมหาทำไมวะเนี่ย เข้าใจไหม ก็แค่ทำให้มันง่ายๆสบายๆนี่คือคีย์ของผมผมชอบพูดคำนี้เสมอโอเคไหมประเด็นก็คือพอคุณเริ่มจากหนึ่งคนอื่นซึ่งคนกว่า 90% เป็นอย่างนี้เริ่มจากคนอื่นเพราะส่วนใหญ่ทุกคนถูกปลูกฝังว่าเรื่องงานการ เราจะสังเกตเห็น topic หรือว่าหัวข้อแม้กระทั่งใน Facebook หรือ YouTube การเอาชนะใจเพศตรงข้ามการไปอย่างอันนี้พูดเรื่องความสัมพันธ์การ เอาชนะใจลูกค้าการนู่นการนี่คนอื่นหมดเลยอ่ะ ใช่ไหมไม่มีใครสอนตรงนี้ จริงหรือไม่ลองค่อยๆพิจารณาด้วยตัวเองนะครับอย่าเชื่อผมนะ หามันด้วยตัวเอง จะได้เจอ ด้วยตนเอง ถ้าเชื่อคุณจะลืม คุณลืมแน่นอนครับพรุ่งนี้ตื่นมาก็ลืมครับผ่านมา2วันคุณก็ลืมครับ ประเด็นคือเราต้องย้อนจากตรงไหน ย้อนกลับมาดึงทุกอย่างกลับมานะครับทุกคนเลยคนที่เรียนและคนที่ไม่ได้เรียนดึงทุกอย่างกลับมา เราหลงละ บางคนเนี่ยหาตัวเองแม้กระทั่งตอนเกษียณจริงไหมแต่ประเด็นคือไม่ต้องหา ไม่ต้องหาเลย นะครับ ธรรมชาติคือทุกวัน ตัวเองอยู่ตรงนี้ แต่เราโฟกัสคนอื่นเฉยเลย เพราะฉะนั้น กลับมา กลับมากลับมา อย่าเพิ่งไปโฟกัสอะไร ที่เกี่ยวกับโลกภายนอก เพราะว่าตรงนี้โลกภายนอก คนอื่นน่ะอยู่อันดับ3ครับ โอเคไหม เวลา จะถามคำถามหรือหาคำตอบอะไร อันนี้ให้ฟรีๆแล้วแพงมาก ตัวเองอันดับ1ธรรมชาติอันดับ2คนอื่น อันดับ3หรือไม่มีตัวตนอยู่ เพราะจริงๆแล้วคนอื่น ที่มีตัวตน คุณสร้างเขาขึ้นมาทั้งนั้นครับ เช่น ป้าข้างบ้านที่คุณไม่ชอบหรือคนข้างบ้านที่คุณชอบ สมมุตินะคุณสร้างขึ้นมาเอง คุณชอบเขาหรือไม่ชอบเขามันเกิดมาจาก ตัวคุณไม่ใช่เกิดจากเขาทำ เพราะฉะนั้นคนอื่นจริงๆอาจจะไม่มีอยู่จริง แต่ผมต้องใส่คนอื่นไปที่หมายเลข3เพราะว่าเดี๋ยวบางคนจะคิดว่าบางคนที่ยังไม่เข้าถึงภายในจริงๆก็จะคิดว่าไม่ต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนอื่นไม่ต้องให้อะไรคนอื่น เห็นแก่ตัวมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยต้องใส่คนอื่นไว้ที่ อันที่3เพราะเราต้องอยู่ร่วมโลกกันด้วยนะเพราะฉะนั้น ถ้าอยากรู้ว่าต้องทำอะไร ตัวคุณเองนะครับจะค่อยๆหาคำตอบด้วยสัญชาตญาณตัวเองก่อนอันดับแรก เช่นตอนนี้มีนักเรียนหลายคนมากเลยว่าวันที่ท้อแท้วันที่เกือบตาย วันที่ เครียดเห็นไลฟ์ผมครั้งแรกก็เลื่อนทิ้งเห็นครั้งที่2ก็เลื่อนทิ้งครั้งที่3ตัดสินใจเอาวะเรียนสักตั้ง สัญชาตญาณทั้งนั้นครับ แต่บางคนเห็นครั้งแรก เรียนเลยสัญชาตญาณเหมือนกันบางคนเห็นครั้งแรกปัดทิ้งเห็นครั้งแรกก็ดีนะเห็นครั้งที่10ก็ดีนะ แล้วก็กลับไปนอนดูอะไรเหมือนเดิมทำอะไรเหมือนเดิม เพราะไม่เชื่อสัญชาตญาณตัวเอง แต่เชื่อสิ่งที่ตัวเองเป็น แล้วก็คิดว่านี่แหละคือตัวที่ฉันเป็น โลกมันฉันเป็นเนี่ยมันมีความทุกข์แบบนี้มันก็จะเป็นแบบนี้แหละทุกอย่างมันเครียดก็เป็นแบบนี้นี่คือตัวฉัน ก็คุณนิยามตัวเองแบบนั้นน่ะ ใครก็ช่วยคุณไม่ได้หรอกครับ เพราะฉะนั้น ใครที่ได้เรียน15วันคุณจะรู้ว่า ผมแอบฝังรากแก้วลงไป ผมฝังเมล็ดลงไปคุณไม่รู้ตัวถ้าคุณยังทำอยู่เรื่อยๆคุณไม่รู้ตัวนะครับ แต่คุณรู้ว่า เวลาคุณจะต่อยอด วิธีง่ายๆก็คือกลับไปเรียนอีกรอบหนึ่ง ข้อที่1ของข้อดีของการกลับไปเรียนอีกรอบหนึ่งเนี่ยข้อแรกคือคุณจะเห็นตัวเองนั่งอยู่ในวันที่เรียนครั้งแรก และคุณเห็นความเจริญรุ่งเรืองของตัวเองและคุณเห็นตัวเองอ๋อตรงนั้น ข้อที่2ข้อดีของมันก็คือ คุณจะตื่นรู้ มากขึ้นกว่าเดิม อย่างน้อย50-100% วันนี้ผมบอกหนังสือเล่มเดิมอ่านกี่รอบนะครับบางทีมันเราตื่นรู้ตามช่วงเวลาต่างกัน ควรจะกลับไปฟัง ข้อที่3ก็คือ 3.1 คือพลิกแพลงได้ พลิกแพลงเอามาใช้เป็นตัวเองเอามาเป็นของตัวเอง และเผยแพร่ผู้อื่นได้ 3.2 คืออยู่ไม่ได้ละ ต้องเรียนเพิ่ม มันเป็นแบบนี้ มันจะเป็นแบบนี้ โอเคไหม แต่เมื่อไหร่ที่คุณไม่เอาอะไรแล้วชีวิตนี้ คุณรู้ไว้เลยนะครับว่า ตัวคุณภายในดิ้นมากเลย สัญชาตญาณภายในของคุณมันไม่ไหวอะ โอเคไหม ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณได้มาเจอ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราได้เจอกัน ไม่